วันนี้เรามาอยู่ในแมปอีวา โอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลย ทางไหนวะ มาคนเดียวปลอดภัยที่สุด โอเค ทุกคนเราไปดูกันเลยว่าเราจะเจอตัวสารพัด อะไรบ้าง เจอสารพัดตัวอะไรบ้างทุกคน มา ว่านี่มันไม่สิ้นสุดวะ มันเกิดอะไรขึ้น อะฮือ อือ อะฮือ โอเคทุกคนเราไปดูกันว่าเราจะเจอตัว อะไรบ้างในด่าน การวิจัย เซราฟเหรอ เซราฟ สราฟเหรอ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอเค เราเปลี่ยนมุมกล้องได้ไหมอ่ะโอ้อันนี้ไง POV
Killer fish from San Diego.
เช็ด เช็ดเช็ด
I don't know what I am, but I
อ่ะ วิ่ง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  วู้ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง เรียบร้อย ขึ้นไป มิสเตอร์ซาลาบีเหรอ มิสเตอร์บีเหรอ เสียงอะไรเนี่ย เออ เฮ้ยทุกคน ไม่สบาย เอาเฮ้ยช่วยผมก่อน เอา ช่วยด้วย help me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  โอ้ย เซลไทยด้วย อ่ะเฮ้ยช่วยผมหน่อย แล้วเบรกอีก โอ้ย ชุบเลย ชุบเลย เออ Yes ปลอดภัย ว้าว กำลังรู้สึกว่า ผม yes รอดแล้วจ้า นี่สุดท้ายแล้ว รู้สึกว่า นิกพอตมันอยู่ข้างบนหมดเลยใช่ไหม ใช่จะด้วย ไอ้อ้า เอาเฮือ อ่า ตัวอะไรอ่ะ เพื่อน มันใช่เพื่อนหรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้ยใช่ อืม โอ้ โอเคสำหรับคลิปนี้เขาพอแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปต่อไปกันเลยบ๊ายบายจ้าทุกคน